มือในมือที่สามนะครับนี่นี่เริ่มต้นจากนี้ครับผม ของต้นกล้วย นี่แหละครับเนาะ นี่ หดผักแล้วขอบคุณยาก็มาเริ่มถางต่อนะครับนี่ ถางป่าข้างบ้านนี่แหละ ข้างถนนเนาะ นี่ ต้นตะกบครับผม แดดกำลังขึ้นครับผมนี่ เริ่มต้นจากนี้เนาะมือนี้ นี่อุปกรณ์เฮามีมีดมีน้ำหนีบมีจอบ มีเสียมนะครับถาง เดินหน้าไปอีกนะครับเนาะ คิดได้ซ้ำใดลองเบิ่งครับผมมือนี้โอเคครับ เผาแล้วนะครับนั่นนี่ ถางไปได้เม็ดสองเม็ดนี่แหละ มันหกหลายครับผม นี่เนาะ กองอยู่นี่ก็มี ฝุ่นพับฝุ่นควันเนาะมือนี้ คุ้มให้ดีคุ้มไฟครับผม นี่ ข้างนี่ละ คุณยา ค่อยๆเฮ็ดเนาะ ยังหลายอยู่ ข้างทางครับผม อีกหลายมืออยู่ละทั้งที่แล้ว หกเนาะหกหนูหกตา ทำความสะอาด ครับผมนี่ ไข่แผนแล้วนะครับเนาะนี่เพิ่งเอา ต้นตะกบเนาะ ปลาลำห่างปลาสาบเสือ สูงถ่วมปลาตะกบครับผม คืบก้านไปอีกละนิดละน้อยแล้วครับเนาะนี่ เม็ดสองเม็ด มือละนิดละน้อยครับผมมันหลาย ใบไม้แห้งหลายนะ ค่อยๆเผาเอาเนาะ นี่ เผาทุกเสาร์ทุกเสาร์นะครับนั่น ยันไปอูดบ้านเพิ่น คุณย่าก็อยู่หลัง ฟัน ไฟเพิ่น เพิ่น ย่านมันร่ามนะเพิ่นเลยยืนเป่าอยู่ นี่มันนั่งกินน้ำเนาะ น้ำครับผม เมื่อย แดดไก่แห้งแล้วครับผม ชีวิตบ้านทุ่งนะครับเนาะ ต้องเห็นแปลนหูแปลนตาทั้งที่หนาอยู่ เฮ็ดให้หนาอยู่ครับผม ทำในสิ่งที่คิดคิดในสิ่งที่ทำครับผมนี่ คิดบวกทำดีไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม ผ่านพ้นไปมือหนึ่งแล้วมือนี้มือที่สามนะครับน้องนี่ มือที่สามได้หลายเติบอยู่นี่ เลยต้นกล้วยเข้ามาหน่อยหนึ่งครับผมนี่ เนาะ ได้หลายเติบครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วครับผม